หลักกาลามสูตร หลักการแห่งความเชื่อ ข้อที่สองครับพระองค์สอนไว้ว่าอย่าเชื่อด้วยการยึดถือสืบกันมา ตะกี้ฟังสืบกันมาฟังต่อๆกันมาไอ้นี่อย่าเชื่อด้วยการยึดถือสืบกันมาคือถือปฏิบัติ ภาษา <coughs> บาลีใช้คำว่ามา ปรัมปรายะ มาปรัมปรายะเราไม่ได้บวชพระเราไม่เชี่ยวชาญภาษาบาลีพระบิดาทรงให้เราอ่านอย่างไรเราก็อ่านอย่างนั้น มาปรัมปรายะ ปรัมปราแปลว่าอะไรปรัมปรานิยายปรัมปรานิยายที่เขาเล่ากันมาโนมนาน อันนี้เป็นเรื่องที่ยึดถือกันมาโนมนาน เขายึดถือปฏิบัติกันมานมนานกูก็เลยปฏิบัติตามไปอย่างนั้นอ่ะโดยที่กูไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้สมองกูเชื่อตามเลย พระองค์สอนว่าอย่าเชื่อ ที่เขายึดถือกันมาตามๆกันมาก็เลยเชื่อเลยโดยที่ไม่คิดพิจารณา ว่าเราควรปฏิบัติตามไหมเราควรปฏิบัติตามเพราะอะไร ทำไมเราไม่ควรปฏิบัติตามเพราะอะไรทำไม ใช่ไหมครับ มาดูนี่นะ ศาสตร์แห่งกาลามสูตร กราบต้นไม้ไหว้จอมปลวก เนี่ยหลายคนเขาไหว้ตามๆกันเขากราบตามๆกันมาท่านเห็นไหม ในภาพ กราบต้นไม้ไหว้จอมปลวก มองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาไหว้ทำไมอะครับ ขอหวยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเขาไหว้ขอหวยแล้วก็ถูกหวยก็มาไหว้มาเส้นสวง แล้วก็คนพวกนี้เขาก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วเขาเห็นคนอื่นทำเขาก็ทำมั่งพอไปกราบไปไหว้แล้วได้หวยเขาก็ทำ พอได้หวยเสร็จแล้วก็บนไว้ไงถ้าถูกหวยแล้วได้ตังค์ก็จะเอาของมาเส้นมาไหว้ เรากำลังยกตัวอย่างตรงนี้ให้ท่านฟังนะ ว่าในยุคของพระพุทธองค์แบบนี้ก็มีแต่พระพุทธองค์ไม่ได้แฉลึกๆแต่เราเอามาแฉตื้นๆนะไม่ลึกๆละสมัยนี้พวกเราก็เห็นนะ <coughs> เขาปฏิบัติด้วยการไปกราบต้นไม้ไหว้จอมปลวกเพราะว่าเขาเชื่อว่าที่ต้นไม้กับที่จอมปลวกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดนะเป็นภูตผีปีศาจเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ให้หวยเขาแล้วเขาซื้อหวยแล้วเขาถูกไง เขามากราบขอหวยจากจอมปลวกจากต้นไม้แล้วเขาไปถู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 เอาแป้งมาถูถูขึ้นตัวเลขแล้วเขาไปซื้อ เขาก็ถูกเขาเลยเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มันต้องมีภูตผีปีศาจต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกหวยใบ้หวยเขาบางทีตาเขาฝาดเขาอ่านไปเองอ่ะเป็นความมีโชคมีลาภของเขา จากการที่เขาเคยทำบุญประเภทที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนเวลาเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเขาก็ให้ทาน นะไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าจะทำบุญทำทานแถวธรรมศาลาไปอวดเอาหน้ากับใครพอเจอคนลำบากคนยากคนจนมาขอความช่วยเหลือเขาก็ช่วยส่วนมากคนจนๆพวกนี้จะใจบุญนะใจดี ใช่ไหมแต่เขาไม่รวยเห็นไหมฮะ คนไม่รวยเนี่ยจะสมมติจะใจบุญใจดีเห็นญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านคนไหนเดือดร้อนเขาจะไปช่วยกัน บริจาคช่วยกันให้เงินให้ทองการทำบุญแบบเพศไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ครับไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า มันก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถ้าทำบุญด้วยเงินด้วยทอง เนี่ยก็จะได้ลาภผลเป็นเงินเป็นทองแบบนึกไม่ถึงแบบไม่ได้คิดล่วงหน้าอันการซื้อหวยแล้วถูกเนี่ยถ้าท่านอยากถูกนะ เห็นตัวเลขแล้วซื้อไปนะอย่าไปคิดว่ามันจะต้องถูก เคล็ดลับนะถ้าอยากถูกหวยมากกว่าเดิมเราจะบอกให้ เพราะท่านเป็นคนใจบุญใจดีอยู่แล้วทำอะไรต้องได้สิ่งนั้น ท่านชอบช่วยคนโดยไม่ได้คิดคาดหวังล่วงหน้าและไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนว่าช่วยคนยากคนจนด้วยกันที่เขาจนกว่าตัวเองตัวเองก็จนนะเขาจนกว่าตัวเองเขาไม่มีปัญญามาใช้คืนเราหรอกก็ช่วยเขาทำบุญเขาไปอะไรเงี้ยนะแบบนี้โอกาสถูกหวยแบบฟลุกๆรวยแบบฟลุกๆมีเยอะเลย เขาเรียกว่าโชคลาภแบบฟลุกๆได้มาจากการทำบุญแบบฟลุกๆอ่ะฟลุกทำบุญโดยไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าตัวเองจะได้ทำบุญทำทานอะไรแบบนี้ครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นกฎแห่งกรรมนะที่เราพูดให้ฟังเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาเชื่อเพราะเขาเคยถูกหวย เขาเลยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่รู้ภูตผีปีศาจอะไรเมื่อกูรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันเพราะอะไรเพราะให้หวยกูแม่นแล้วให้กูรวยได้ รวยกว่าปัจจุบันที่จนอยู่นะอาจจะถูกหวยได้แค่ 1,000-2,000 บาทเขาถือว่ารวยแล้วเพราะเขาเป็นคนรายได้น้อย เห็นไหมฮะเขาก็ต้องไปกราบไหว้เราไปว่าเขาได้ไหมเนี่ย ก็เขาจนเนี่ยแล้วเขาเคยซื้อหวยเขาเคยเชื่อแล้วไปขอหวยขอตัวเลขเขาได้มาเขาถูกหวยอ่ะก็เขาถูกของเขาอ่ะนี่แสดงว่าเขางมงายเปล่าเขาไม่ได้งมงายนะเพราะเขาถูกหวยจริงๆแต่ไอ้ความจริงหวยที่เขาถูกตัวเลขที่เขาได้อ่ะมันเป็นฟลุกหรือมันเป็นเพราะภูตผีปีศาจหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่เขามีข้ออ้างไหมอ้าวก็มึงไม่เชื่อเรื่องของมึงนี่กูไปขูดมากูได้ตัวเลขกูไปซื้อแล้วกูก็ถูกอ่ะกูก็เลยมาเซ่นไหว้อ่ะ ก็กูมีเหตุผลใช่ไหมกูไม่ได้งมงาย เขาบอกของเขาอย่างนั้น นะนี่ไหมเราต้องบอกว่าต้องให้เกียรตินะคนที่เขาไหว้ต้นไม้ไหว้จอมปลวกถ้าเขามีเหตุผลเพราะว่าเขาไหว้เพราะเขาเชื่อเพราะเขาเคยถูกหวย หรือเอาอีกพวกหนึ่งก็ได้มีสองพวกไอ้พวกที่ไหว้กราบต้นไม้ไหว้จอมปลวกเพราะอะไร เชื่อเพราะว่าอยากถูกหวยเชื่อเพราะเห็นคนอื่นถูกหวยแล้วไปไหว้แล้วได้หวยได้รวยเขาก็เลยเชื่อตามแล้วก็เลยอยากถูกหวยก็เลยมาไหว้ด้วยเขามีเหตุผลไหมล่ะท่าน ก็เขาเป็นคนจนเนี่ยจะให้เขาไปจี้ไปปล้นเหรอตะกี้เนี่ยเป็นเรื่องของกาชามสูตรนะครับที่เราเอามาพูดให้ฟังเนี่ยนะสไลด์นี้นะเป็นกาชามสูตร แต่กาลามสูตรคือสไลด์นี้ครับพี่น้องครับ ฆ่าสัตว์บูชายัญในประเทศหนึ่งที่อยู่ในทวีปเอเชียเนี่ย ท่านเห็นไหมฮะที่นอนตายเป็นร้อยเป็นพัน คือวัว ถูกฟันคอถูกแทงตาย เพื่อบูชายัญ บูชายัญบูชาเทพเจ้าเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถือปฏิบัติตามๆกันมา พระพุทธองค์ก็เลยสอนว่าอย่าเชื่อด้วยการยึดถือสืบกันมา เนี่ยถ้าเชื่อปั๊บเนี่ยวัวบนโลกนี้จะถูกฆ่าตายอีกนับไม่ถ้วน ปีหนึ่งมันจะทำทีนึงครับทำพิธีบูชายันกันทีนึงครับ เนี่ย ฆ่าสัตว์บูชายัน พระพุทธองค์สอนไว้แล้วในสไลด์ในข้อหนึ่ง อย่าเชื่อเพราะฟังสืบกันมาข้อที่เรากำลังอยู่ในข้อ2ศาสตร์แห่งกาลามสูตร อย่าเชื่อด้วยการยึดถือเห็นยึดถือสืบกันมาอย่างเงี้ยฆ่าสัตว์บูชายันอย่าเชื่อถ้าไม่ให้เชื่อทันทีที่ได้เห็นได้รู้ทำไงครับ ต้องสอบสวนก่อน พอรู้ปั๊บต้องสอบสวนเลย ว่าการฆ่าสัตว์บูชายันเนี่ย มันมีความเป็นมายังไง มันเป็นเพราะคนสมัยก่อน ยังไม่ฉลาดมาก ยังไม่ได้รู้แจ้งเหมือนกับสมัยที่มีพระพุทธองค์มาสอน ให้ฉลาด มีองค์เยซูคริสต์เจ้ามาสอนให้ฉลาดให้รู้จักความรักความเมตตา ไม่มี ท่านนบีมาสอนให้รู้จักรักกันในหมู่มนุษย์ ก็เลย ทำไม คนสมัยก่อนสมัยโบราณนึกถึงเรื่องปากท้องของตัวเองเป็นสำคัญ นึกถึงชีวิตของตัวเองเป็นสำคัญเจ็บไข้ได้ป่วยกลัวตายอยากรอดตายก็เลยต้องเอาชีวิตของสัตว์ ให้ถูกฆ่าเพื่อบูชายันใครก็ไม่รู้ ที่เชื่อว่าถ้าบูชาไอ้นั่นแล้วมันจะทำให้กูรอดตายโดยเอาชีวิตของไอ้นี่ให้แทน ต้องสอบสวนว่ามันมาจากสิ่งนี้ อยากให้ตัวเองมีชีวิตรอดปลอดภัย ก็เลยเอาชีวิตของผู้อื่นก็ชีวิตสัตว์ ใหญ่มีสี่ตีนใหญ่กว่ามนุษย์เอาไปแลก เลยต้องใช้พิธีบูชายันยันใครไม่รู้เราบอกแล้วไง สร้างความเชื่อขึ้นมาสร้างตัวตนของบางสิ่งขึ้นมาแล้วเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นสมมุติขึ้นนั่นน่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าฆ่าไอ้นี่บูชายันได้เนี่ยตัวกูจะไม่ตายชีวิตกูจะรุ่งเรืองชีวิตกูจะร่ำรวยเพื่อแลกกันกับความรุ่งเรืองความร่ำรวยและความรอด ทำกันมาแบบนั้น ถ้าเราสอบสวนว่าที่มามันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องสอบสวนต่อไปว่า แล้วเขาเชื่องั้นได้ยังไงอ่ะ อะไรทำให้เขาเชื่อ มันก็ปรากฏว่าก็มีเจ้าลัทธิ เป็นผู้ปล่อยเชื้อของความงมงายแบบนี้ให้ เพราะอะไรพอฆ่าสัตว์ตายไอ้ตัวที่เป็นเจ้าลัทธิเนี่ยก็ได้กินของเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ใช่ไหมไอ้วัวที่ถูกฆ่าตายอ่ะอย่าทิ้งอย่าทิ้งพอรับหลังก็เอามากินเป็นอาหารไอ้เจ้าลัทธิก็ได้แด็กซ์ แดกไม่แดกเปล่าเพราะว่าไอ้วัวตัวใหญ่กินไม่หมดก็แบ่งปันให้ไอ้ชาวบ้านที่มาฆ่าวัวเนี่ยฆ่าวัวที่ตัวเองรักเนี่ยตายเนี่ยเอาแบ่งเอาเนื้อไปกินกันบ้าง ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเล็กหรือส่วนใหญ่ไม่ทราบไอ้เจ้าลัทธิบูชายันเนี่ยมันก็เก็บเอาไว้แดกเอง ถ้าสอบสวนเป็นอย่างนี้ เราจึงไม่เชื่อเราจึงต้องปฏิเสธเพราะอะไรเพราะถ้าเราเชื่อตามเนี่ยมันบาปไหม ถ้าเราเชื่อตามนี่เราถูกหลอกให้งมงายใช่ไหมอยากงมงายไหมนี่แปลว่าอะไรครับในสไลด์เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นโชว์ให้ดูอีก เมื่อสอบสวนแล้ว มันเป็นโทษมันเป็นอกุศลมันไม่ถูกต้อง เราก็ละเว้นซะ พระพุทธองค์ไม่ได้สอนว่าเมื่อไม่เห็นด้วยให้ลุกขึ้นมาเขียนด่าเขา ให้ลุกขึ้นมาไลฟ์สดด่าเขาด่าไอ้คนที่งมงายกับการฆ่าสัตว์บูชายันพระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้ไปก้าวล่วงเขาถึงแม้เขาเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงผู้อื่นเพราะโลกนี้เป็นโลกเสรีพี่น้องครับใครอยากจะชั่วก็ชั่วไปใครอยากจะดีก็ดีไปคนที่ทำชั่วมันก็ได้ชั่วของมันเองใครทำดีก็ได้ดีมันเองเห็นไหมต้องสอบสวนพอสอบสวนเสร็จแล้วนะยังไม่พอนะต้องอะไรครับต้องสังเคราะห์ธรรมะออกมาอีกว่าที่มามันเป็นแบบนี้ออกมาจากไอ้เจ้าลัทธินี่มันเราต้องสังเคราะห์แสดงว่าไอ้เจ้าลัทธิเนี่ยมันหลอกแดก เอาสิ่งที่ทำให้คนงมงายเพราะอธิบายไม่ได้ มองเบื้องหลังมิติโลกมองมิติของจิตวิญญาณมองไม่เห็นก็ทำเป็นผู้คงแก่เรียนผู้รอบรู้เรื่องจิตวิญญาณ แม้ทั้งเรื่องเนี่ยการบ้านการเมืองเราก็ไม่อยากแขวะวันนี้เราใส่เสื้อสีแดงนะฮะเพื่อแสดงให้เราเป็นมิตรกับทุกสีครับเราใส่ทุกสีสลับกัน ถ้าเรื่องพวกนี้ ถ้าผู้นำของรัฐบาลปัจจุบันคือนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ของแท้ ท่านเป็นของจริงนะแต่ไม่ใช่ของแท้นะขณะนี้ ถ้าท่านไม่กลับเนื้อกลับตัวเป็นของแท้ ประเทศไทยเราเนี่ยแผ่นดินของประเทศไทยเรากรุงเทพก็จะกลียุคอีกครั้ง อยู่ที่นายกคนเดียว นายกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ที่กึ๋นของท่านกับทีมงานของท่านอย่างเดียว เราอยากจะเตือนนะว่าไม่ว่าใครก็ตามอย่าเอาประชาชนและ สิทธิเสรีภาพอธิปไตยของประเทศไทยเราเป็นตัวประกัน อย่าครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ยังไม่ถึงเวลาเมื่อถึงวันนั้นจะได้บทเรียนและจะรู้สึกนะแต่มันสายไปนะครับ ตอนนี้ท่านประยุทธ์เป็นผู้นำของรัฐบาล ท่านแสดงตนว่าเป็นตัวจริง เป็นของแท้มาตลอดหรือเปล่าเป็นตัวจริงมาตลอดเป็นตัวจริงประยุทธ์จริงแต่ท่านเป็นของแท้หรือของเทียมครับ โลกนี้จักรวาลนี้ไม่ต้องการของเทียมนะครับท่านนายกครับ เราขอพูดแค่นี้นะฮะ เพื่อท่านจะได้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นพวกใครเราเป็นคนไทยเราเป็นพวกของคนไทย ใครเป็นคนไทยเราเป็นพวกหมดนะครับ เข้าใจนะฮะเราสอนธรรมะนะครับ ให้สติท่านนะ ท่านนายกมีเวลาประมาณ 3-4 วัน ที่ท่านจะตัดสินใจคิดใหม่นะครับ คิดใหม่สิครับ ว่าท่านพลาดอะไรไป บางครั้งเนี่ย การมี อีโก้หรืออัตตาสูงๆบางครั้งทำให้หลงตัวเองได้นะครับพอหลงตัวเองปั๊บเนี่ยพอหลงปั๊บเนี่ยมันผิดหมดเลยฮะ ท่านต้องใช้สติเยอะๆครับ ท่านเป็นคนเก่งนะท่านเรียนหนังสือเก่ง ต้องใช้ความฉลาดนิดนึงครับ ฟังหูไว้หู เอาใจตัวเองไว้ตรงกลางเอาสมองตัวเองไว้ตรงกลางคิดพิจารณาและตัดสินใจครับ ฟังเยอะๆแต่อย่าเชื่อตามเยอะๆเรามิบังอาจสอนเพราะท่านนายกกับเราเนี่ยอายุ18พอกันนะครับ เราเลยคุยกับท่านได้นะ แล้วก็เราก็ไม่เคยมีบัญชีดำ ที่ท่านจะบันทึกไว้บนหนังอะไรก็แล้วแต่ว่าอาจารย์ปริญญาตันสกุลเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงเพราะเราไม่เคยยุ่งการเมืองนะครับมีวันนี้แฝงไปนิดนึงเพราะรักเป็นห่วงประเทศไทยครับไม่อยากเห็นแผ่นดินเดือด อ่ะนะ พูดแค่นี้อย่าเชื่อเรานะต้องไปสอบสวนและต้องไปสังเคราะห์ <laughs> ในสิ่งที่เราพูด ตะกี้สอบสวนแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีความเป็นมาจากการที่มันมีเจ้าลัทธิสร้างเรื่องขึ้นมา แล้วบอกว่าช่วยได้นะ ช่วยให้รวยได้ ช่วยให้รอดตายได้เพราะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสมัยก่อนเนี่ยมันเสี่ยงเป็นกับเสี่ยงตายมีสองอย่างเพราะว่าการด้านสาธารณสุขยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน อาศัยแต่ยาวกลางบ้าน พ่อมดหมอผีช่วยเพราะฉะนั้นมันถึงมาแบบนี้ทำไร่ทำนาวัวควายใช้ทำไร่ทำนาอยากให้นาหนึ่งไร่เนี่ยปลูกแล้วได้ข้าวออกมาเป็น2 เท่า ก็ไปเซ่นไหว้ก็ฆ่าสัตว์พวกนี้มานี่มานี่เดี๋ยวจะขอจากพระเจ้า จะขอจากพระเจ้าให้เพื่อทำให้ร่ำรวยพระเจ้าของไอ้คนพวกนี้กับพระเจ้าที่เรากล่าวคนละตัวตนกันนะครับ พระเจ้าที่เรากล่าวคือพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นพระผู้สร้าง แต่พระเจ้าของไอ้พวกลัทธิงมงายบูชายันพวกนี้ มันมีอยู่สองพวกนะครับ พระเจ้าที่ไอ้พวกนี้เชื่อฟังและงมงายก็คือเป็นพวกเทพเทวดาเทพพรหมทั้งหลายที่ลอยไปแขวนค้างอยู่บนสวรรค์มายาแล้วหลงผิดคิดว่านั่นคือทางนิพพาน นั่นคือพระเจ้า พระเจ้าก็คือพวกเทพพวกทั้งหลายที่พวกเขานับถือกันนะ แล้วก็พระเจ้าอีกพวกหนึ่งเก่าแก่เก่ากึกกึกยิ่งกว่านี้ครับ คือพวกมอด ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเห็นไหม ตูตันคาเมนและพระนางอะไรที่ชอบค้ำคางยื่นคอยาวเนี่ยเราก็จำชื่อไม่ได้สักทีนะ พระนางอะไรที่บอกว่าฉุดฉวยนั่นนะ เห็นไหม หัว ศีรษะนี่ไม่เหมือนมนุษย์นะ หัวทุยท้ายทอยยาวหัวโหนง พวกนี้คือพวกสายพันธุ์ของมอด ที่มันหลอกปกครองมนุษย์อ่ะมันหลอกถ่ายทอดนั่นนั่นนี่ให้ด้วยเป็นพวกมอด ที่แอบเข้ามาในระบบโลก แล้วก็แอบที่จะพยายามกลืนกับมนุษย์นะครับ ในที่สุดก็ต้องสูญพันธุ์ไอ้มนุษย์หัวทุยหัวโหน่งเห็นไหมมันหายไปไหนไม่รู้ เหมือนกับพี่ๆน้องๆชาวเขมรน่ะ <coughs> ชาวขอมอ่ะเขมรปัจจุบันไม่ใช่ขอมแต่ขอมเนี่ยที่เคยอยู่ในเขมรมันหายไปไหนหมดไม่รู้ครับ อย่าไม่ต้องถามเราแล้วเรามีคำตอบแต่พระบิดาไม่อนุญาตให้เราตอบไม่อนุญาตเราพูดเราก็พูดยกตัวอย่างให้ท่านฟัง เมื่อใดก็ตาม <coughs> ที่ท่านสอบสวน จนรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมะนั้นเป็นอกุศล ถามว่าตะกี้ ฆ่าแพะฆ่าวัวบูชายันเนี่ย ใช่ไหมธรรมะนั้นเป็นอกุศลหรือเป็นกุศลครับดีหรือไม่ดีฮะมันเป็นอกุศลคือมันไม่ดีใช่ไหมแล้วมันมีโทษก็คือทำบาป เป็นการทำบาปต่อจิตวิญญาณของตัวเองและจิตวิญญาณของสัตว์เหล่านั้น พระองค์บอกว่าเมื่อเห็นอย่างนี้ ให้พึงละเสีย ไม่ใช่พอเห็นปั๊บกูไม่เห็นด้วยกูปฏิเสธ อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิเสธแบบโง่เง่าและงมงายเพราะอะไรปฏิเสธโดยอธิบายไม่ได้ ว่าที่กูปฏิเสธเพราะที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเพราะกูยังไม่ได้เป็นไงยังไม่ได้สอบสวนไงจะไปตอบใครได้ไงอาศัยความรู้สึกของกูกูรู้สึกว่ามันไม่ดีมันเป็นอกุศลกูเลย <laughs> ไม่เชื่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าถึงแม้คุณปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งมันเป็นอกุศลแต่คุณอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นอกุศลเพราะอะไรอย่างไรคุณก็งมงายอยู่ดีครับแสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้ปฏิบัติตามหลักกาลามาสูตรคุณปฏิบัติตามหลักกากะชามมาสูตร ไอ้ใครที่ชอบเอามาอ้างนะจำไว้นะครับเราย้ำบ่อยนะ ต้องรู้ให้จริงครับถ้าจะมาวิจารณ์ chitchakraval มาวิจารณ์เราเนี่ยเรารู้จริงมากกว่านายอีกครับนะโดยเฉพาะไอ้ใช้นามว่าปากกาเนี่ย แหมมันต้องเอามาได้ยกตัวอย่างเลยคนอื่นไม่ได้แสดงออกก็ถ้าท่านคิดแบบนั้นท่านเลิกเสียนะครับ ท่านไม่ได้แสดงออกมาไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้ก้าวล่วงพระบิดาไม่ได้ก้าวล่วงเราไม่เป็นไรดีแล้วครับดีแล้วครับ เราส่งเสริมท่านว่าท่านมีขันติและท่านมีสติ และอีกสไลด์หนึ่งครับไอ้เรื่องบูชายันตะกี้ครับวัว ฆ่าวัวเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยปีหนึ่งหนหนึ่งครับวัวตายเยอะแยะครับพระพุทธองค์สอนว่า วิธีที่เขาปฏิบัติมาตามพิธีธรรมเนียมบูชายันพวกนั้นนะครับเมื่อเราสอบสวนแล้ว รู้ได้ด้วยตัวเองว่านะไม่ใช่ฟังคนอื่นมาบอก เราต้องรู้ได้ด้วยตัวเราเองด้วยเห็นไหมตัวสีฟ้าตัวหนังสือที่เราใส่ไว้ มันถึงจะครบองค์ประกอบของหลักกาลามาสูตรนะครับ ที่เราเน้นสีเนี่ย ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยโง่เลยครับ ใช้ไม่ถูกต้องบิดเบือนเลยแล้วบาปต่อพระพุทธองค์บาปต่อพระพุทธศาสนาด้วย ไอ้ใครที่ว่าเราบาปเนี่ยไอ้มันนั่นแหละบาปเองอะเรามีเหตุผลพอ <laughs> เราไม่สอนให้ใครงมงายไม่สอนให้ใครงมง่ายเราสอนให้คิดแล้วค่อยเชื่อ คิดตามเราแล้วไม่เห็นด้วยไม่เชื่อเราก็ไม่ว่าไม่โกรธเป็นสิทธิของท่าน แต่อย่าก้าวล่วงเราอย่าก้าวล่วงพระบิดา เห็นไหมถ้าธรรมะนั้นเป็นกุศล ธรรมะตะเกียมันเป็นกุศลคือการฆ่าสัตว์บูชายัญนะมันเป็นสิ่งที่ดี ไม่มีโทษอะไรกับคนที่ฆ่ารวมทั้งตัวเองด้วย ก็ให้พึงถือปฏิบัติก็แปลว่ามึงก็ทำต่อไปสิ ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าแพะฆ่าแกะบูชายัญต่อไปสิเชื่อตามไอ้มอดที่มันหลอกแดกซ์เพราะพวกมอดมันกินสัตว์เป็นอาหารแต่มันเห็นว่าคนฉลาดกว่าสัตว์แล้วไปล่าสัตว์เนี่ยมาให้มันกินได้มันก็เลยไม่กินคนไม่ฆ่าคนแต่หลอกใช้คนมาทำตัวเป็นเจ้านายมาทำตัวเป็นกษัตริย์มาทำตัวเป็นเทพพระเจ้า เพราะคนโบราณเนี่ยเชื่อคนง่ายไงใครฉลาดกว่าก็ได้เปรียบอะเห็นไหมครับแต่ทุกวันนี้คนมันฉลาดขึ้นแต่เสียดายอะใช้ความฉลาดไปในทางโง่ๆใช้ความฉลาดไปในทางชั่วๆแทนที่จะใช้ความฉลาดไปในทางที่ฉลาด ฉลาดไปในทางที่ดีงามตามที่พระศาสดาหรือพระพุทธองค์พระเยซูท่านนบีก็สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะ แต่กลับมาแบกแยกมาแตกแยกไม่มีพระศาสดาพระองค์ไหนสอนให้ใครโง่ครับสอนให้ฉลาดทั้งนั้นไม่เคยสอนให้ใครงมงายแม้กระทั่ง chitchakraval ในยุคของเราก็สอนให้ฉลาดไม่ได้มาสอนให้โง่ครับ เอานะฮะ2ข้อผ่านไปนะฮะมันมีทั้งหมด10ข้อนะ